ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้น cable car นะครับ ก็เป็นที่ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะฮะครั้งแรกในชีวิตครับ นะครับ ก็ นะฮะตื่นเต้นกันเลยทีเดียว มีช่องมีตารางให้ยืนด้วยนะฮะ เพราะ cable car เขาจะไม่จอดครับผม เขาจะขึ้นตามลำดับทีละคนนะครับคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนที่5นะฮะตามช่องเลขที่ที่พื้นนะครับ นะฮะเขาจะชะลอให้เราขึ้นนะฮะไม่จอด
แล้วถึงแล้ว
นะครับมาแล้วนะครับ cable car ของเรานะฮะ ไป ครับผม นะฮะเดี๋ยวประตูก็จะปิดอัตโนมัติ หรือว่าปิดอัตโนมือวะ นะครับ
เอาเว้ย
ก็ กำลังจะขึ้นแล้ว โอ้ปิดแล้ว นะฮะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ speed อย่างเร็วเลย
ใช่เหรอ
ฟืดฟืดเดี๋ยวมันจะฟืดเลยฟืดฟืดฟืด นะฮะนะฮะโอ้โห น่ากลัวเลยทีเดียว
ขาสั่นอ่ะเอายาดมมาดิ
นะครับ
กลัวความสูง
นะฮะเห็นทางรายการบอกไว้ว่า
อ้าว change the battery
นะครับ
จบข่าว
ไม่ได้เอาที่ชาร์จมา
ไม่เอาที่ชาร์จมา ไม่สวยเป็นฐาน
ทางรายการบอกว่า เสาต้นหนึ่งนี่สูงกี่เมตรนะครับ
700 เมตรครับ
700 เมตรนะครับจากพื้นดิน
จริงละ
นะครับ วิวทิวทัศน์ก็สวยเลยทีเดียวนะครับน่าจะเห็นได้ทั้งรอบเกาะนะฮะ
โอ้โห แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ไวมากฮะ ความรู้สึกว่าอาจจะช้าแต่ มันไวทีเดียว
โอ้ยลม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  ลมลมเดี๋ยวได้ปะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันตก
มึงจะยืนทำไม
ตรงนี้มีลมลมแรง เต้ สวยทีเดียวครับ มังกี้ โอ้
เฮ้ยนี่หายยาดมหาย
เอาเด็กถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้า
ถ่ายรูปยัง
นู่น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  ทะเลทะเล เอา
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรูปถ่ายให้
ไอ้เหี้ยมันน่ามีลำโพงมาเปิดเป็นเพลงมั่งนะให้ฟังแบบว่า
ถ่ายฉัน
คลายความเครียด